สวัสดี ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราก็ ห่างหายไป นานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สด ก็คงจะ นานนะครับ สำหรับ ไม่ได้ลงคลิป แต่มา ครั้งที่แล้วนะครับก็มาแบ่งปันโชคลาภนะครับ เลขมงคลของ อาจารย์ผู้หลวงนะครับก็ งวดวันที่หนึ่งก็ เข้าเต็มๆนะครับ มีพลังมากที่สุดก็คือ ห้านะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง แล้วก็รองลงมาก็มีสาม มีหนึ่งนะครับปรากฏว่าเข้าเลขท้าย ของ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ นำตัวเลขที่เป็นพลังเลขมงคล ของอาจารย์ผู้หลวง มาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ คำเตือนนะครับ เลขมงคลของเรานะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกชนิดนะครับ แต่อย่างใดนะครับดังนั้น เลขมงคลของเรานะครับที่เป็นแนวทาง ให้ไปก็คือเอาไปประกอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบหก พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ ทุกคน รอคอยนะครับความหวัง ว่าที่ เศรษฐีใหม่นะครับหลายๆท่านก็ ลุ้นกันนะครับ สำหรับซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับคุณดวงของแต่ละท่านมันก็ย่อมแตกต่างกัน แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ยัง มีความหวังยังลุ้นนะครับยังซื้อ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล ยัง ไม่ได้มารางวัลสำคัญนะครับ อย่างรางวัลที่หนึ่งนี่ก็เรา ก็ยังไม่เคยถูกนะครับ แต่ก็ คิดว่านะครับถ้าเราทำบุญไปเรื่อยๆนะ สักวันมันก็ คงถูกนะครับแต่สำหรับรางวัล อื่นๆเนี่ยก็ถูกบ่อยนะครับถูกมาเรื่อยๆนะครับ เช่นรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับถูกมาก็ เป็นร้อยๆใบก็มีนะครับทางทีมงานของเราครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับตรงกับวันที่ ทุกท่านนะครับทุกคนรอคอยนะครับเราก็จะมาแบ่งปัน เลขมงคลนะครับไปประกอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับเลขมงคลที่มีพลังวันนี้นะครับของอาจารย์ภูหลวงนะครับ ท่านให้มาที่สี่นะครับ สี่คือเป็นตัวเลขที่มีพลังนะครับ ส่วนตัวรองรองก็มาอยู่ สามตัวนะครับ ก็มีแปด มีห้า มีหนึ่ง อันนั้นก็สำหรับท่านใดที่มี <coughs> ในใจหรือว่ามีตัวนะครับอยากจะลองไปประกอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองนำไปประกอบใช้ เอาไปประกอบซื้อดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขมงคลของเรานะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าแบ่งปันนะครับสำหรับเลขมงคลของเรานะครับ ที่มีพลังในวันนี้ก็คือสี่ มาไม่มาก็สี่สิบห้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะรู้ผลทราบผลไปพร้อมๆกันนะครับ ปกติแล้วเราก็ จะมาแบ่งปันโชคลาภก็ ช่วงประมาณเดือนนี้นะครับไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่วนมากก็จะมาแบบตรงๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี สายตรงนะครับก็ รับกันทั่วหน้านะครับ สำหรับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเลขมงคลที่ ยังไม่หลุดนะครับ ที่ เข้ามาต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ก็ ตัวเลขที่มีพลังก็คือสี่เพราะฉะนั้นก็ ลองไปประกอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราแบ่งปัน จะมาหรือไม่มาจะจริงหรือไม่จริงนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรามารู้ผลนะครับไปพร้อมๆกัน เพราะนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องของเราแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะขอให้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดี